เดินการอยู่เดินการยมเพื่อ
อยู่เดินการ
อ่าอยู่เดินการ
อยู่เดินการด้วยค่ะ
น้องธิดาลาวขึ้นประมาณสี่ทุ่มของอ่าของวันที่สิบเก้า
สิบอะไรคะ
สิบเก้า
สี่ทุ่ม
สิบโมงเนี่ยสิบโมงแรงสิบโมงเดึก
สิบโมงแรงสิบแปดหรือสิบเก้าคะ
เซาสองเซาสอง
สองสอง
ขอบคุณขอบคุณดาวสิบดวงด้วยนะคะขอบคุณค่
ค่ะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่
ขอบคุณคร
ะ
มาเบิ่งได้ด้วยค่ะ
บ่จัก
ับ
ค่ะ
ต้องเอิ้นซาวสอง
อันอย่าลืมนะคะมาเบิ่งนะคะ
เดินอยู่ที่เดินกีฬาบานเตะเซโนอยู่เดินบานเซโน
วันที่
เดินบานเดินบาน
อยู่ที่เดินกีฬาบานเตะมันจะเตะบานเซโนและบานเตะมันจะใส่โนบาน
นี่นะหมอ
หนูไม่เคยเห็นเลยเพราะว่าไม่เคยไปนะคะ
เตะบานอยู่ไสค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เตะบาน
ย่ามเตะบานอยู่ในเซโนเตะ
ขอบคุณดาวสิบดวงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่รู้นะคะหนูไม่เคยไป
ไปแล้ว
ค่ะฝากพ่อพ่อแม่แม่หน่อยด้วยค่ะผู้ใดอยู่
ไก่
อยู่ใกล้นะคะกะ
กับไปค่ะ
อยากกะไปนะคะก็ต้อง
ไก่กับไปค่ะ
อยู่ใกล้กับไปคือเก่าอยู่ไกลกับไปอยู่ไกลกับไปโอ้ยไม่ได้
ใกล้ๆกับไปนะคะไปให้กำลังใจอีหลานะคะ
ครับผม ครับ
ธิดาลาวเนาะเพิ่นไปเล่นอ่าคอนเสิร์ตอยู่บ้านเกิด
ขอบคุณดาวด้วยนะคะ
ครับผม
เจ้าของนะคะไปให้กำลังอกกำลังใจกับน้องธิดาลาวในเด้อพ่อแม่พี่น้องชาวสปปลาวหนึ่งในของ
ครับ หนึ่งในของดีเมืองเซโนตัวนี้ นอกจากปิ้งไก่แล้วก็มีน้องธิดาลาว
นี่บอก
แม่นครับ
อันนี้มันปิ่งนิ่งหน่อยนี่
โอ้ปิ้งนิ่งบ่เนี่ยโอ้น้องไอ้กับแม่นบ่โอ้เออเอาแม่นกับแม่นสัตว์ของดีเมืองเซโน
โอ้ อันน้องไอกับสาวลาวคือกันเด้อนี่เด้อ อันนี้ลูกครึ่ง อันนี้ลูกครึ่ง
อันนี้ก็ลูกเครื่องคือกันตอนเนี้ย
เครื่องใดนะคะ
อ่ะ
เครื่องหนึ่ง
เครื่องสารคาม
วัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่ง
เอ้าคือบ่ของตัวไหน
อะไร
อันเพิ่นว่าลูกเครื่องนี่บ่เป็นหยังเด้อันเอามาหน่อยโพดเอามาเครื่องเดียวนะนะผู้น้อยหลายก็เลยเอิ้นลูกเครื่องเนาะเออก็
ญาติเพิ่นไหม เอามาเครื่องเดียวสิ อีกเครื่องหนึ่งถอดไปบ้าน
เออ
ก็มันเอามาเบิดกับสิผู้ใหญ่ผู้นี้อยู่ดอก
ทอดจังแน่แล้วบ่แม่นผีกระสือเด้
ห่วยแม่นบ่
อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่เอฟซี
จักเลย ครับผม
นะคะที่มอบกำลังอกกำลังใจให้กับบ้านศรีวิไลโดยตลอดมานะคะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อสำหรับ
ครั บ
ดาวนะคะที่มอบให้มาสำหรับ
ครับ
Super Thanks ด้วยนะคะสำหรับมาลัยออนไลน์ด้วยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับผู้เพิ่นมอบมาให้แล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่เด้อนอนรับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนแปดเมื่อไปได้แก้วขลาดออกจากบ้านให้จะลงขุมทรัพย์คันผู้ใดบ่ทันได้ให้ก็อย่าฟ้าวโชคดีเด้อนะ
ครับผม ครับ หรอ
คันไทยแล้วก็จังจังเอาฟ้อนนะ
คันผู้อยากโชคดีน้ำมูเดี๋ยวเฮ็ดจังไดเอ่ย
ฟ้าวให้คือเพิ่นตัว
เห็นบ่นั่นเพิ่นปักไว้หั่นนะ
ใส่เออ
ปักหมุดไว้หั่นล่ะ
เออ อ่ะให้มวนๆกับน้องธิดาลาวอีกก็แล้วกันค่ะ
ครับผม อีกสามผลงานก่อนลำเมดเล่เอ้ย
อ่านสิพี่หนูสิเล่าอีหยังให้ฟัง
เอาว่าจังได
เมื่อกี้นั้นหนูไปอันเกินเพลงฝันรักฝันไล่แม่นบ่ค่ะ
เออ
อันที่จริงมันเป็นอันฝันรัก ฝันรักฝันไล่
อืม
วันนี้หนูไปกันสาวหน้า
เออ
ก็ยาตัวเดี๋ยวฟังหนึ่งสองเพลงเนาะ
โอ้จับโหดเนี่ยเขาก็จับหางโหดเนาะ
ตาใดดอก
โอ้กำไรล้วนๆตัวนี้ฟังธิดาลาวเลย
คิดถึงจนเป็นบ้า กลางคืนนอนภาวะ จนซึมสื่อบ่มี สา แม่แต่เดินแต่ยางก็ยังคิดหอดเจ้า ยามกินข้าวก็จมหา และถึงอยู่คนละขอบฟ้าแต่ใจอยู่ติดกัน จิตตาสันนอนนึกเป็นห่วงหลาย จนว่าอายวุ่น และคิดหอดคุณโสธา หัวอกสาวเจ้า น่า รักจนฟ้า สลายลง และยานตะวันเป็นคม ยานพี่มีคู่ไว้ สิทำให้ รักภาวะ สาวเจ้านา คอยน้อง ยังคอยอาย หกบทเพลงแห่งความคิดนอนนะคะจากไหนก็ฝากพ่อพ่อแม่เขามารับชมเป็นกำลังใจน้ำด้วยค่ะขอบคุณยอดวิวหกบทเพลงด้วยนะคะสืบสานตำนานเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวลองเต้นท่าติดพี่นะคะ สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ ลงหัวนอนภาวะทุกวัน นี้ไกลตาจากนาเข้ากรุง ลงน้ำลุงแสนสีละวันได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น หุ่นเขาสวยเหมือนดังโอรภา เห็นที่ฉันนอนภาวะอาลัย เห็นใจสาวหน้าบ่อายเห็นใจสาวหน้าบ่อายนุ่นนักกายมองฟ้ากอดเขาเสียงเฮานั่งคิดมาอายเดินผ่ายหัวมาขาสองยามแล้วก็ไม่นอนสองยามแล้วก็ไม่นอนฟังเสียงมึงสอนเราส่งใจเหงาแสนสุขอับโชคนอเราแสนสุขอับโชคนอเราก็นอนรอเขาหนาวใจระคู่จะมีแค่รู้ว่าเรานั้นถูกจะมีแค่รู้ว่าเรานั้นถูก สาวชาวนาเกิดว่ามีกรรม เขาใจดำไปแล้วไม่มา เมืองหลวงได้คู่ควงสง่า ลอยคนหลังที่ยังคอยคอยท่า สาวชาวนานอนภาวะทุกคืน ถึงใจสาวหน้าบ่อายถึงใจสาวหน้าบ่อายขึ้นนั้นง่ายมองฟ้ากอดเขาเสียงเอานั่งคิดว่าอายห่มผ้าห่มมาขาสองยามแล้วก็ไม่นอนสองยามแล้วก็ไม่นอนฟังเสียงมันกลอนเราสองใจเงาแสนสุขอับโชคมาเราแสนสุขอับโชคมาเราไม่นอนเราเขาเหงาใจเลยแต่พี่แค่รู้ว่าเรารักเธอแต่พี่แค่รู้ว่าเรารักเธอ สาวชาวนาเกิดมามีกรรม เขาใจดำไปแล้วไม่มา ลงเมืองหลวงได้คู่ควงสง่า ลอยคนหลังที่ยังคอยคอยท่า สาวชาวนานอนภาวะทุกคืน
คุณหยงบาเพลิน โอนมาเลยสองร้อยบาท
ขอบคุณมาเลยสองร้อยด้วยนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ขอแล้วบ่แต่งนะครับ รับสลบเลย
วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น
ขอบคุณดาวด้วยนะคะ
หัวใจอะไรแบ่งปัน ร้อยพันหญิงงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อที่ใครเขาฝัน วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดผู้ปันขอสื่อนะจ๊ะมันเป็นขายจากไรน้องขายอยู่เท่าใดรับสวยถึงแม่นมันแพงขายตกแดงว่ามาเลยอายขายทั้งร่างขายทั้งรูปหล่อที่ขอสวยขายสดก่อนกลัว กลัวอายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณีกลัวพี่ก็เป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนหลายคำละคำหลายครั้งหลายเล่าหาเขาท้อผู้ท้อฟ้าหนักหนาแม่นางหินขึ้นยามกินแล้วก็ฟิน ไม่ลงนั่งสมองละเหมือนคนใกล้ตายขอ วอนพี่ชาย ฮักเดียวนะ วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอย่าได้แบ่งปันร้อยพันหญิงงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อ มีพี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อที่ใครเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดมาปันขอเสียใจกันเป็นขายขายขายน้องขายห้องเท่าใดรับสิไหวถึงเป็นมันแพงขายจากแดงว่ามาเลยอายขายทั้งร่างขายทั้งรูปหล่อสิขอสวยขายซ้ำความสวย กลัวอายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายมีปลานีกลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมาน
วางวางวาง
ถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพ
วางตอนนี้ วางลงจับี
ยงเธอ
วางลงมานี้
ละมาหลายขึ้นหลายคำ
วางลง
ละมาหลายขึ้นหลายคำและกำหลายครั้งหลายเล่า ถ้าเขาเขาท้อฟ้า หน้าตาแม่ดังหิน กินแล้วก็กินไม่ลงนั่งสมองละเหมือนคนใกล้ตายขอ วอนพี่ชาย ฮักเดียวเด้อ
ลงได้อยู่แต่ว่าย่ำขึ้นนี่บ่เอาขึ้นได้
สานต่อ